การให้อาจารย์ไพศาลวิเคราะห์การชุมนุมของรวมพลังแผ่นดินต่อต้านอธิปไตยที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์นี้อาจารย์ไพศาลมองปรากฏการณ์ม็อบครั้งนี้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ต้องกล่าวว่าม็อบนี้จุดติดนะครับ
อืม
เพราะคนบอกที่ไปปรามาสว่าม็อบจุดไม่ติดเนี่ยพวกนี้เลอะเทอะ แล้วการที่มีตำรวจคนหนึ่งไปรายงานข่าวนะครับประมาณ1 ทุ่มเนี่ยว่ามีคนมาชุมนุม 1,800 คนในคนนี้น่าจะปลดออกจากหน้าที่นะครับ เพราะต้องถือว่าหูหนวกตาบอดนะครับ เพราะถือว่านอกจากหูหนวกตาบอดไม่พอนะคุณยังจงใจหลอกประชาชนด้วย เพราะประชาชนเขามีตา และตาเขาก็เห็นอยู่ในเว็บไซต์ เห็นอยู่ในโซเชียลมีเดีย เห็นอยู่ในโทรทัศน์นะครับ ว่ามีคนชุมนุมอยู่เท่าไหร่ และคุณเองคุณก็รู้อยู่แล้วที่คุณพูดนั้นโกหก ความจริงเคยผมนั่งอยู่บ้านนี่นะครับ แต่ผมเนี่ยเคยอยู่ในวงการชุมนุม ผมรู้ดีว่าการจะวัดคนชุมนุมเขาวัดยังไง เขาถือจุดคัดกรองครับ จุดคัดกรองคือจุดตรวจของคนที่เข้าไปในวงม็อบนะครับ ว่าได้มีการตรวจอาวุธแล้วเท่าไหร่ มีความปลอดภัยที่เข้าไปอยู่ในชุมนุมได้ เฉพาะที่ผ่านจุดคัดกรองทุกจุดนะครับ 30,000 กว่าคนครับ เกือบ 40,000 คน และจุดคัดกรองที่เข้าไปอยู่เนี่ย 3-4 หมื่นคนไม่ใช่น้อยแล้วนะครับ และส่วนใหญ่อยู่นอกจุดคัดกรอง ไอ้พวกอยู่นอกจุดคัดกรองคือพวกนี้คือไม่ต้องการให้มีการค้นตัว เช่นอาจจะมียาหม่องที่มีกัญชาอยู่บ้าง หรือมีอย่างอื่นบ้าง หรือกลัวว่าถ้าเข้าไปอยู่ในม็อบตูมตามขึ้นมาหนีไม่ทันนะครับ มันอยู่ข้างนอกสบายใจกว่าหนีง่ายกว่า พวกอยู่นอกจุดคัดกรองเนี่ยมีมากกว่าจุดคัดกรองนะครับ สิริรวมแล้วทั้งในจุดที่เขาคัดกรองแล้วกับนอกเนี่ยไม่ต่ำกว่า 70,000 คนครับ นี่ม็อบที่ชุมนุมวันที่ผ่านมานะครับ ประมาณ 70,000 คน ตัวเลขนี้ไม่คลาดเคลื่อนหรอกครับเพราะผมไม่จำเป็นต้องไปเอาใจใคร
อืม
หรือไม่จำเป็นต้องไปทับถมใครนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการชุมนุมในต่างจังหวัดหลายจังหวัดนะครับ ที่ประชุมชุมนุมสนับสนุนเนี่ย ไม่รวมถึงคนที่เอาใจช่วยเชียร์ทางโทรทัศน์อยู่ เพราะฉะนั้น ม็อบคราวนี้ต้องถือว่าจุดติดแล้วนะครับ และม็อบคราวนี้เขาไม่ได้เคลื่อนที่ เมื่อม็อบไม่ได้เคลื่อนที่เขาเรียกว่า mass ไอ้ภาษามวลชนเรียกว่า mass คือมวลชน แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับ มันเคลื่อนตัวไปเนี่ย เขาเรียกว่าม็อบ มันจะมีกำลังเกิดขึ้น ถ้าภาษากลศาสตร์เขาบอกว่าทันทีที่ mass เคลื่อนนี่นะครับ มันจะมีโมเมนตัม โมเมนตัมคือความเร็วและกระบวนการที่เคลื่อนไปนะครับ10 เท่า เพราะฉะนั้นไอ้ม็อบ30,000 คนในจุดคัดกรองถ้าเคลื่อนไปนี่นะครับ มันจะมีกำลังเป็น300,000 คน ซึ่งมันพอที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นได้
อืม
เพราะอย่าประมาทม็อบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ย มันยังอยู่กับที่แล้วถ้าต่อไปมันเคลื่อนขึ้นมาแล้วครับ พอเคลื่อนขึ้นมานี่ไอ้ม็อบ 30,000 เป็น 300,000 ข้างนอกด้วย 70,000 เป็น 700,000 ขึ้นมานี่นะครับ มันก็จะเป็นเหตุการณ์ซ้ำรอย 14 ตุลาได้ไหม มันก็เกิดได้เหมือนกันเพราะอย่าประมาทอย่าประมาทนะครับ เพราะการที่ประมาทโดยวิธีที่ทำสะกดตัวเลขหลอกตัวเลขให้เหลือน้อยลงอันนี้อันตรายมาก เมื่อครั้ง 14 ตุลานะครับครอบครัวจอมพลถนอมหนีออกนอกประเทศ ก็มีเพราะมีม็อบอย่างนี้เพราะรายงานแบบนี้นะครับถึงขนาดหนีออกนอกประเทศ นุ่งกางเกงในไม่ทันนะตามไปอ่านข่าวเก่าๆดูสิครับ ไอ้ผู้มีอำนาจหนีออกนอกประเทศนุ่งกางเกงในยังไม่ทันเลยเพราะว่าฟังแต่รายงานว่าคนมีมาชุมนุมพันกว่าคนที่ไหนได้ 4-5 แสน เขาจะมาจับตัวเลยต้องหนีออกไปนะครับนั่นแหละมันถ้าไปฟังไอ้พวกนี้นะครับมีแต่ความฉิบหายเป็นเบื้องหน้า ดูของจริงนะครับเพราะใครที่หูไม่หนวกตาไม่บอดนะครับก็จะรู้ว่ามันคนไปเท่าไหร่
ครับ ทีนี้ม็อบเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะเหมือนจะยกระดับขึ้นถ้าสมมติว่าคุณแพทองธารเนี่ยไม่ลาออกทีนี้ มันจะยังไงต่อไปอะฮะถ้าเกิดคุณแพทองธารวันนี้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่และยังไม่มีทีท่าว่าจะลาออกแล้วม็อบเขาจะกดดันยังไงต่อไปอะครับอาจารย์ไพศาล
คือถ้าหากว่าถูกระหว่างสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ผมคิดว่าม็อบคงขยับอะไรไม่คงไม่ขยับอะไรละครับเพราะไปเรียกร้องให้ลาออกตอนนี้มันก็เพ้อเจ้อไปใช่ไหมครับ
อือฮึ
ผมเชื่อม็อบเขามีเหตุผลเขาจะไม่เคลื่อนไหวตอนนี้หรอก น่าจะต้องรอจนกระทั่งว่าศาลว่าคดีถึงที่สุดแล้วนั่นแหละว่ายังไงนะครับ เว้นแต่จะไปจุดชนวนไปสร้างเรื่องใหม่ขึ้นมาให้เขายกเป็นข้ออ้างได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
งั้นแสดงว่าตอนนี้อาจารย์ไพศาลมองว่าม็อบคงจะนิ่งๆรอให้มีสถานการณ์ที่มันสุกงอมเกิดขึ้นก็น่าจะ ช่วงที่ ศาลได้มีการตัดสินคดีนี้ใช่ไหมครับ
เพราะพอศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมความรู้สึกของมวลชนที่ต้องการให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็เพลาลงไปใช่ไหมครับ
อืมเบาลงนะฮะ
กำลังส่วนนี้ก็จะอ่อนลงไปเพราะฉะนั้นถ้าม็อบไปเคลื่อนตัวนี้เรียกว่าฝืนกระแสมวลชนละ ก็จะ
อืม
ไอ้ม็อบก็จะคนก็จะน้อยลงกว่าคราวที่แล้ว เพราะในการเลือกจังหวะเวลาโอกาสและเหตุผลเนี่ยของผู้นำม็อบจึงมีความสำคัญต้องประเมินตรงนี้ให้ดี
อืม อืมอาจารย์ไพศาลวิเคราะห์แบบว่าเห็นภาพเลยทีนี้มีอีกคดีหนึ่งวันนี้ที่เกิดขึ้นก็คือคุณทักษิณชินวัตรที่ไปขึ้นศาลเกี่ยวกับคดีม.112 เดือนนี้ตลอดทั้งเดือนจึงมีการไต่สวนเรื่องนี้อาจารย์ไพศาลมองคดีของคุณทักษิณยังไงบ้างอะครับ
คือคดีนี้เป็นคดีที่คณะคสช.นะครับ ใช้อำนาจคสช.ไปแจ้งความกล่าวหาท่านว่า มีการกระทำความผิดตามมาตรา 112 นะครับมันเป็นคดีที่เกิดขึ้นจากอำนาจคสช.และก็คดีก็ทิ้งร้างมานานเพราะว่าจำเลยไม่อยู่ในประเทศ
ครับ
เมื่อจำเลยมาอยู่ก็มีการดำเนินคดีต่อไป แล้ววันนี้ก็เป็นวันนัดสืบพยานปากแรกซึ่งศาลท่านได้กำหนดวันสืบพยานคดีนี้ทั้งหมด7นัดนะครับ โดยให้สืบพยานโจทก์3นัดวันที่1 2 3มาโจทก์มีพยานกี่คนก็ให้จบภายใน3นัดนี้ หลังจากนั้นจำเลยสืบพยาน4นัด มีกี่คนก็จบใน4นัดสิ้นสุดภายในเดือนกรกฎาคมนี้วันคดีมาตรา112เนี่ย จึงเสร็จภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้และคาดว่าศาลจะสามารถพิพากษาคดีได้ภายในกลางเดือนสิงหาคมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพยานหลักฐานเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งก็ต้องดูพยานหลักฐานนั้นอีกทีหนึ่ง
น่ากังวลไหมฮะสำหรับคุณทักษิณชินวัตรนะครับ
แม้ใครก็ตามถ้าโดนคดีอาญานี่นะครับก็ต้องกังวลทั้งนั้นแหละครับ เพราะเป็นเรื่องที่ประมาทไม่ได้นะครับ ในกระแสแห่งยุติธรรมมายากจะหาความเกษมเปรมปรีไม่มีใครจะมีความสุขหรอกครับเมื่อตกเป็นจำเลยในศาลเนี่ยนี่เป็นรัชกาลที่6ท่านก็เตือนไว้อยู่แล้วนะครับ และศาลเนี่ยใครจะไปอ่านใจท่านได้นะครับเพราะศาลท่านต้องพิจารณาไปตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานในคดี ซึ่งการฟังพยานหลักฐานเนี่ย มันก็มีความละเอียดอ่อนมากไม่สังเกตเลยครับถ้อยคำในกฎหมายเนี่ยเขาไม่พูดว่าความจริงคืออะไรความเท็จคืออะไร เขาใช้คำว่าข้อเท็จจริง ในการสืบพยานให้ศาลฟังข้อเท็จจริง เวลาศาลตัดสินคดีศาลบอกข้อเท็จจริงฟังได้ว่าไอ้ข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จข้อจริง ทำไมถึงต้องใช้คำนี้เพราะศาลท่านก็ยอมรับว่าท่านไม่ได้ไปเห็นเหตุการณ์จริงท่านฟังจากที่พยานเขามายืนยันกันมาและพยานนั้นมันพูดจริงมั่งโกหกมั่งก็ศาลก็ต้องชั่งน้ำหนักกันเอาเองนะครับ เพราะฉะนั้นในศาลเนี่ยเขาจึงไม่มีความจริงไม่มีความเท็จ ภาษากฎหมายจึงใช้คำว่าข้อเท็จจริงและเมื่อข้อเท็จจริงก็รู้แล้วครับมันไม่ใช่ความจริงเพราะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าการสืบพยานหลักฐานจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็เป็นการสืบพยานครั้งแรกครึ่งวันนะครับเรายังไม่อาจจะฟังได้ไม่อยากจะวินิจฉัยได้ว่า ข้อเท็จจริงฟังได้ยังไงและถึงแม้
ครับ
หนึ่งเพราะเราไม่ได้ไปฟังเขาสืบพยานกันและสองถึงแม้ไปฟังเนี่ยเราก็ไม่มีอำนาจหน้าที่ไปวินิจฉัยเพราะเป็นหน้าที่ขององค์คณะผู้พิพากษาของศาลที่จะตัดสินในวันในเมื่อการพิจารณาเสร็จสิ้นลง
แต่ทีนี้มันมีเรื่องที่คุณฮุนเซนเนี่ยเขาออกมาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับคลิปที่คุณทักษิณมาวายแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการจับจ้วงมันจะกลายเป็นแบบว่ามาจะทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันหนักหนาสาหัสสำหรับคุณทักษิณไหมอะครับ
คือตอนนี้คำพูดฮุนเซนนี่น่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับ ในกฎหมายพยานหลักฐานเนี่ยคำพูดของฮุนเซนเนี่ยเป็นพยานหลักฐานที่ใช้ไม่ได้นะครับ คือเป็นคำพยานที่เกิดจากการข่มขู่แบล็กเมย์ฉ้อฉล และไม่ตั้งอยู่ในธรรมนะครับเป็นคำพูดของอริราชศัตรู แล้วจะเชื่อถืออะไรได้โดยกฎหมายพยานหลักฐานฟังไม่ได้นะครับ เพราะเป็นไม่ได้เป็นพยานที่กล่าวด้วยคำสัตย์กล่าวด้วยความบริสุทธิ์นะครับเป็นคำพูดที่มันเต็มไปด้วย การข่มขู่การคุกคามการแบล็กเมย์และการพฤติกรรมที่เป็นปรปักษ์ต่อประเทศชาติเพราะอะไรที่มันทำให้คนอื่นเสียหายก็พูดได้ทั้งนั้นแหละครับนายฮุนเซนเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย คำพยานของนายฮุนเซนอย่าไปถือเป็นจีรังยั่งยืนมากนักนะครับ
ครับ อาจารย์บอกว่าคุณเสงเชื่อถือไม่ได้เพราะฉะนั้นคำพูดเชื่อถือไม่ได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีคลิปนั้นจริงๆและคลิปนั้นมันถูกปล่อยออกมาเนี่ยอันนั้นก็คลิปนั้นก็ถือว่ายังไงฮะ
ก็ต้องมาฟังดูว่ามันมีเนื้อความว่ายังไง แต่เป็นพยานคือพยานหลักฐานที่ศาลจะรับฟังนะครับ มันต้องเป็นพยานหลักฐานที่ได้มีการอ้างพยานตามกฎหมาย และเป็นพยานที่ได้มาตามกฎหมายนะครับไอ้คำพยานที่เกิดจากอคติศาลก็ไม่ให้ฟังอยู่แล้วเช่นได้รับเงินสินบนจ้างมาพูดหรือด้วยความคนที่โกรธแค้นชิงชังกันนี่เขาห้ามไม่ฟัง เวลาศาลจะชั่งน้ำหนักคำพยานก็บอกโจทก์จำเลยพยานเนี่ยไม่มีเหตุโกรธเคืองกันคำให้การฟังได้ แต่ถ้าฟังว่าไอ้นี่มันมีเหตุโกรธเคืองกันนี่ก็ฟังไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้คำของคนที่เป็นศัตรูกันเนี่ย
อือฮึ
ศาลจะไม่ฟังเป็นพยานหลักฐานนะครับ
ครับ
ซึ่งนั้นเป็นอำนาจในการรับฟังของศาลซึ่งเราต้องดูเป็นกรณีไป
แต่ถ้าคลิปนั้นเป็นหน้าตาคุณทักษิณและพูดจริงๆก็อันนั้นก็ถือว่าคุณทักษิณก็หนักเหมือนกันถ้าเกิดมีภาพและเสียงอย่างนั้นนะครับ
คือถ้ามีภาพมีเสียงนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นฮุนเซนพูดนี่ผมคิดว่าศาลคงไม่ฟังหรอกก็ดูในคำพูดฮุนเซนมีอะไรที่ไม่ข่มขู่มีอะไรที่ไม่ใช่การแบล็กเมย์ มันเป็นคำที่เกิดจากการข่มขู่คุกคามแบล็กเมย์ของคนที่ตั้งตนเป็นอริราชศัตรูกับราชอาณาจักรไทยแล้วใครก็จะฟังได้นะครับ เพราะอันนี้ก็เป็นข้อที่พิจารณาอย่างหนึ่ง
ครับ คือตอนนี้เนี่ยประชาชนหลายๆคนเขาเริ่มเป็นเขากังวลกับสถานการณ์บ้านเมืองของเรานะครับว่ามันจะไปในทิศทางไหน อยากให้อาจารย์ไพศาลช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้สถานการณ์อย่างนี้เราเมื่อไหร่มันจะจบเหตุการณ์เหล่านี้สักทีอะครับ
หมายถึงสถานการณ์ชายแดนหรือสถานการณ์เศรษฐกิจครับ
สถานการณ์การเมืองบ้านเราอะครับว่าตกลงมันจะเป็นยังไงต่อไป
สถานการณ์การเมืองไทยนะครับเราต้องมองในภาพรวมว่า ความขัดแย้งใหญ่ของประเทศไทยในรอบระยะใกล้ๆ 50 ปีมานี้นะครับมี2รอบ รอบแรกคือความขัดแย้งกับพรรคคอมมิวนิสต์ไทยที่ต่อสู้กันด้วยกำลังอาวุธ ตั้งแต่พุทธศักราช 2508 มาจบสิ้นลงด้วยคำสั่ง 66/2523 และเสร็จสงความขัดแย้งนั้นจบลงเมื่อ 2526 ใช้เวลา 18 ปี มีคนฆ่ากันตายเนี่ยปีละ 1,400 ศพนะครับ จนกระทั่งรัชกาลที่ 9 มีพระราชปรารภให้พลเอกเปรมเนี่ยนะครับหาทางใช้วิธีสันติในการแก้ไขปัญหา จึงเป็นที่มาของคำสั่ง 66/2523 และก็นำไปแก้ไขความขัดแย้งได้สำเร็จ เป็นที่เลื่องชื่อลือชาในโลกนะครับ ทีนี้รอบที่2เนี่ย ความขัดแย้งของประชาชนฝ่ายต่างๆเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2548 ถึงวันนี้ 2568 แล้วนะครับ 20 ปีแล้ว ความขัดแย้งนี้ไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดลง ยังขยายตัวลุกลามออกไปในทุกอนูของประเทศไทย มีความขัดแย้งกันที่ลึกซึ้งมากขึ้น นะครับ <coughs> แม้กระทั่งได้ใช้วิธีการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งโดยวิธียึดอำนาจมาแล้ว2 ครั้ง เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 และโดยการยึดอำนาจรัฐประหารเมื่อ 22 พฤษภาคม 257 และกระทั่งมีการตรารัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่คือรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 นะครับ <coughs> ก็ปรากฏว่า ไม่สามารถแก้ไขความขัดแย้งได้ ความขัดแย้งนั้นกลับขยายตัวลุกลามไปอย่างกว้างขวางมาก วันนี้สังคมวงการต่างๆนะครับเต็มไปด้วยความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันในหมู่คนไทยด้วยกันเอง จนกระทบต่อปัญหาความมั่นคงและเอกราชธิปไตยของชาติแล้ว เพราะในยามที่ชาติเผชิญกับภัยคุกคามจากต่างประเทศนะครับที่เป็นภัยความมั่นคงไม่ว่าจะปัญหาชายแดนไทยเขมรก็ดีไม่ว่าปัญหาความขัดแย้งไทยกับเพื่อนบ้านก็ดี หรือความขัดแย้งอันเกิดจากสองขั้วมหาอำนาจของโลกก็ดี ล้วนเป็นภัยคุกคามต่อเอกราชอธิปไตยและการดำรงอยู่ของชาติทั้งสิ้น ซึ่งในสถานการณ์อย่างนี้ถ้าคนไทยแตกแยกแตกสามัคคีกันอยู่อย่างนี้ เราก็มีความเสี่ยงต่อการสิ้นชาติเพราะสถานการณ์วันนี้เนี่ยที่เผชิญหน้าอยู่นะครับคือรัฐบาลจะทำอย่างไร จึงจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในชาติเพื่อรับมือกับภัยคุกคามต่างๆได้ซึ่งก็มีการพูดคำขวัญอยู่เสมอนะครับว่าถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง เดินหน้าประเทศไทยสู่ยุคศิวิไลนี่ก็เป็นคำขวัญที่พูดกันอยู่โดยทั่วไปนะครับทุกคนต้องการให้ยุติความขัดแย้ง เพื่อเดินหน้าประเทศไทยสู่ยุคศิวิไลใหม่เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนบรรลัยหมดนะครับเศรษฐกิจก็พังความมั่นคงก็พังศีลธรรม ความแตกแยกในชาติก็พังมันพังกันเป็นแถบๆหมด แล้วเราจะปล่อยอย่างนี้ต่อไปหรือเราจะก้าวข้ามความขัดแย้ง ถึงเวลาแล้วยังที่คนไทยเนี่ย จะเลิกเห็นแก่ตัวแล้วหันไปย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ไปอัญเชิญพระบรมราโชบายหรือพระราชปรารภของรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีพระราชปรารภให้ใช้ แนวทางสันติเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทั้งหลายเนี่ยได้สำเร็จมาแล้วสมัยโน้นนะครับเขาฆ่ากันนะครับจับปืนถืออาวุธปะทะกัน โดยปะทะกันถึง 47 จังหวัดทั่วประเทศไทยตามมหาวิทยาลัยโรงเรียนต่างๆพรรคคอมมิวนิสต์เข้ามาแทรกซึมหมดนะครับทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรง ฆ่ากันถึงปีละ 1,400 ศพ จนในหลวงต้องเสด็จไปพระราชทานเพลิงศพวันละ3 ศพจนท่านบอกไม่ไหวแล้ว และก็ด้วยพระราชปรารภวันนั้นแหละรัฐบาลก็น้อมนำใส่เกล้ามาแก้ไขปัญหาชาติได้สำเร็จ
อืม
และวันนี้เนี่ยเราไม่คิดกันบ้างเลยครับว่าทำไม เราไม่อัญเชิญพระบรมราโชบายหรือพระราชปรารภที่ทรงพระราชทานนั้นกลับมาทบทวนและมาใช้ใหม่ โดยรวมคือใช้หลักสันติ ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในชาตินะครับถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยยังพอมีหวัง ถ้าประเทศไทยเราสงบสันติได้เนี่ยเราก็จะมีพลังที่จะรับมือกับภัยคุกคามที่มาจากภายนอกประเทศได้อย่างดีนี่ปัญหาเราจะถึงเราจะตื่นกันแล้วยังหรือเรายังฟาดฟันกันให้ฉิบหายวายวอดกันไปข้างหนึ่งดังที่ทำกันอยู่ในทุกวันนี้
แล้วทำยังไงคะให้กลับมาสามัคคีกันนะคะด้วยพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเหรอครับ
คือวันนี้นะครับทุกฝ่ายทุกคนเนี่ยต้องการให้นิรโทษกรรมทั้งนั้น แต่มันต้องการนิรโทษกรรมเฉพาะตัวเองนะครับไอ้พวกเสื้อแดงก็เรียกร้องให้นิรโทษกรรม แต่ให้นิรโทษกรรมเฉพาะเสื้อแดงไอ้พวกสีส้มก็ต้องการนิรโทษกรรมให้กับพวกตัวเองไอ้พวกสีเหลืองก็ต้องการนิรโทษกรรมแต่ให้นิรโทษกรรมกับพวกตัวเอง รวมความว่าตอนนี้นะครับทุกคนต้องการให้มีการนิรโทษกรรมเพราะทุกคนมันมีชนักติดหลังอยู่อย่างนี้นะครับกระทั่งล้มละลายบางคนตายไปแล้วก็ยังมีชนักติดหลังอยู่มีคดีนุงตุงนางกันไปหมดอย่างเงี้ย ถ้าจะผูกคดีไว้นี่ไว้ต่อไปเนี่ยถามว่าใครได้อะไรขึ้นมา ก็มีแต่ความฉิบหายของชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้งแต่ถ้ายังเห็นแก่ตัวกันอยู่นะครับต้องการนิรโทษกรรมเฉพาะตัวเองทุก ทวนอื่นให้มันติดคุกติดตารางไปเนี่ยถามว่าใครมันจะยอมวันนี้มันมาอยู่ปัญหานี้ครับผมเห็นข้อเสนอของคุณ เขียวบริบูรณ์นะครับคุณอดุลเขียวบริบูรณ์คนเดียว ที่ท่านเป็นประธานกรรมการวีรชน เดือนพฤษภานะครับพฤษภาธมิฬเนี่ยท่านได้เรียกร้องให้มีการนิรโทษกรรมมา นานแล้วนะครับแต่ที่ผ่านมาท่านก็เรียกร้องให้นิรโทษกรรมเฉพาะประชาชนให้ลงโทษพวกเจ้าหน้าที่ที่ฆ่าประชาชน แต่ล่าสุดเนี่ยท่านกลับมาเรียกร้องให้นิรโทษกรรมแก่ทุกฝ่ายเพราะท่านเห็นว่าถ้านิรโทษกรรมฝ่ายเดียวเนี่ยปัญหาไม่จบจำเป็นจะต้องอัญเชิญ พระบรมราโชบายที่พระราชทานแก่พลเอกเปรมให้ใช้สันติมาแก้ปัญหาตอนนี้คุณอดุลเขียวบริบูรณ์ก็เรียกร้องให้นิรโทษกรรมแก่ทุกฝ่ายผมก็อยากจะถาม ท่านนายกทักษิณเหมือนกันถามพรรคเพื่อไทยเหมือนกันว่า ถ้านิรโทษกรรมทุกฝ่ายเนี่ยเอาไหม ไม่ใช่นิรโทษกรรมให้คุณทักษิณคนเดียวนะครับที่แล้วมาเนี่ย <coughs> นี่เห็นว่าจะหยิบกฎหมายนิรโทษกรรมขึ้นมาพิจารณา แต่เป็นกฎหมายที่นิรโทษกรรมให้แก่ <coughs> คนบางกลุ่มบางพวกอีกแล้ว ถ้านิรโทษกรรมให้ทุกฝ่ายเอาไหมล่ะครับ คุณทักษิณด้วยทุกคนทั้งครอบครัวทั้งตระกูลเนี่ย หรือทุกฝ่ายทุกพวกทุกสีเนี่ยนิรโทษกรรมเหมือนกันหมดให้ทุกคนกลับไปสู่อ้อมอกของสังคมที่องอาจสง่างามได้เหมือนเดิมนี่เอาไหม และรวมถึงบรรดาพวกนักการเมืองที่ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งตัดสิทธิเลือกตั้งตลอดชีวิตเพราะไอ้ข้อหาจริยธรรมบ้าๆนี่นะครับ ให้เขากลับมามีชีวิตใหม่ล้างมลทินกันเสียหมดได้ไหมเริ่มต้นใหม่ประเทศไทย เพื่อก้าวไปสู่ความยุคศรีวิไลพร้อมกันเนี่ยเอาไหม ถ้าอย่างนี้ประเทศไทยก็มีความหวังครับ
แต่ถ้ารวมนิรโทษกรรม112ก็จะมีประชาชนมากลุ่มบางฝ่ายเขาไม่ค่อยโอเคอะครับอาจารย์ไพศาลแล้วทำยังไงอะฮะ
คือถ้าคิดถึงส่วนรวมต้องกล้าหาญนะครับ <coughs> รู้ไหมเมื่อครั้ง 66/23 เนี่ย มีคนไม่เห็นด้วยจำนวนมากนะครับเพราะว่ามีประชาชนจำนวนมากถูกเจ้าหน้าที่ไปฆ่า ตายต่อหน้าต่อตาเนี่ยพวกนี้ก็ไม่ยอมให้นิรโทษกรรม แต่ในสุดรัฐบาลนั้นโดยเฉพาะพลเอกชวลิตเนี่ยท่านรับหน้าที่เป็นผู้ที่จัดการเรื่องนี้ <coughs> คือเรื่องไหนจะอยู่ในข่ายที่นิรโทษกรรมหรือไม่เนี่ยอยู่ในอำนาจของกรมน.ซึ่งพลเอกชวลิตยงใจยุทธท่านดูแลท่านเป็นคนชี้ขาดว่าเรื่องนี้ อยู่ในข่ายนิรโทษกรรมก็นิรโทษหมดแล้วท่านไม่ยำเกรงใครอ่ะเพราะท่านถือว่าท่านถือรับสั่งมาแล้วต้องทำให้สำเร็จ ถ้าอย่างนี้ก็สำเร็จได้ครับ ถ้าไปฟังโน้นฟังคนนี้นะครับไม่ได้เรื่องหรอกครับ
ก็หมายถึงว่า112ก็ต้องนิรโทษกรรมไปด้วยใช่ไหมครับในความเห็นของอาจารย์ไพศาล
คือไอ้พวกที่ทำตัวไอ้ทำตัวยิ่งยิ่งกว่าเจ้านี่นะครับไอ้พวกนี้อันตรายนะครับพวกนี้แหละคือตัวปัญหาของชาติ ก็อ้างความจงรักภักดีและให้กระทืบคนอื่นนะครับอย่างผมเนี่ยนะครับถ้าไม่แกร่งพอนี่ถูกกระทืบไปนานแล้วนะครับไอ้พวกคนพวกนี้หาผมเป็นพวกล้มเจ้ามาหลายหนแล้วนะครับ เมื่อครั้งที่คุณพิธาโดนข้อหาถือหุ้นบริษัทสื่อมวลชนนะครับผมเป็นคนออกไปตอบโต้ว่าคุณพิธาไม่ผิดเพราะคุณพิธาถือหุ้นข้างน้อยและบริษัทนั้นไม่ได้ประกอบธุรกิจไปนานแล้วมันคุณพิธาไม่ผิดเท่านั้นแหละครับมาลุมสกรรมผมกันใหญ่หาว่าเอาใครต่อใครมาด่าผมใหญ่เป็นพวกล้มเจ้าไอ้พวกที่ตั้งตัวยิ่งกว่าเจ้าเนี่ยพวกนี้อันตราย ราชวงศ์ทั้งหลายชิบหายมาแล้วมากต่อมากก็ไอ้คนพวกนี้แหละครับ ไม่เห็นแหละครับหลังเลือกตั้งกทมใหม่ๆเนี่ยมีขบวนการหนึ่งนะครับกล่าวหาว่าคุณชัชชาติก็ดี หรือผู้ที่ลงคะแนนเสียงให้คุณชัชชาติเป็น ผู้ว่ากทมก็ดีเป็นพวกล้มเจ้าผมเป็นคนมาต่อสู้นะครับบอกถ้าหาอย่างนี้ชิบหายแน่นอนเพราะถ้าว่าคุณชัชชาติและผู้สนับสนุนที่เลือกตั้งคุณชัชชาติเป็นผู้ว่าเป็นล้านคนนะครับเป็นพวกล้มเจ้านี่คือการหาศัตรูให้กับเจ้าเป็นล้านคนเนี่ยมันสนุกนักหรือไอ้พวกนี้คือพวกทำลายเจ้า ผมเขียนด่าไปก็ในก็หาเงียบไปนะครับอาจจะมีคนนึกได้คิดก็ได้ เพราะฉะนั้นไอ้พวกที่ทำตัวยิ่งกว่าเจ้าเนี่ยครับอันตรายมากวันนี้มีขบวนการผูกขาดเจ้านะครับ ก็ชอบยัดเยียดคนโน้นล้มเจ้าคนนี้ล้มเจ้า วันนี้ในบางครั้งเนี่ยผมยังถูกหาว่าล้มเจ้าอยู่นะครับซึ่งผมไม่แคร์คนพวกนี้นะครับเพราะถือพวกนี้คือศัตรูแผ่นดินตัวจริงที่จะทำลายราชวงศ์ตัวจริงคือไอ้พวก ก็จงรักภักดีล้มเจ้ากล่าวหาคนโน้นล้มเจ้า สร้างศัตรูให้เจ้าทุกวัน
ครับก็เป็นมุมมองหนึ่งของอาจารย์ไพศาลนะครับคำถามสุดท้าย อาจารย์วิเคราะห์คณะรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งสองหน่อยนะครับมีคนบางคนบอกว่าไม่เห็นมันจะดีเลยอะครับปรับคณะรัฐมนตรีไปก็ประเทศก็ไม่ได้ดีขึ้นนะปรับเพื่อตัวเองปรับเพื่อพรรคตัวเองไม่ได้ปรับเพื่อประเทศชาตินะครับ
คือก็อย่างผมยังเคยเห็นไปทางทิศนี้เหมือนกันนะครับว่า คือการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันควรจะถือหลักอะไร ไม่ใช่ถือหลักว่าคนนี้เคยมีบุญคุณต่อมาแล้วตั้งให้เขาเป็นหรือคนนี้เป็นญาติโกโหติกาแล้วตั้งให้เป็นหรือเพื่อทดแทนบุญคุณกันหรือว่าไอ้นี่มันเป็นขี้ข้าขี้ครอกมาก็ตั้งให้มันเป็นถ้าอย่างนี้คุณเห็นแก่ตัวคุณเอาประโยชน์ชาติเนี่ยมารับใช้ประโยชน์ส่วนตัวคุณแล้วมันจะดีได้ยังไง หลักการตั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ย เพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินต้องเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนถูกไหมครับเพราะมันหลักการคิดเนี่ยมันต้องตั้งว่าตอนนี้ประเทศชาติของเราพี่น้องประชาชนของเรามีปัญหาอะไร ที่มีผลกระทบมากเนี่ย เมื่อตั้งปัญหาได้แล้วเนี่ยก็ไปสอดส่องหาคนดูซิว่า ปัญหานี้ใครที่มีความสามารถมาแก้ไขได้ก็ไปเชิญเข้ามาเป็นรัฐมนตรีแก้ไขปัญหาสิครับ ซึ่งตัวอย่างก็มีอยู่แล้ว ในสมัยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยจอมพลสฤษดิ์เป็นจอมเผด็จการนะครับยึดอำนาจและแกก็ไม่ได้มีความรู้อะไร แต่ทันทีที่แกยึดอำนาจแล้วแกก็เห็นว่าชาตินี้มีปัญหาสำคัญและแกไม่มีปัญญาจะแก้ไขได้ จอมพลสฤษดิ์ก็เห็นว่าปัญหาชาติข้อแรกก็คือปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งท่านไม่มีปัญญาจะแก้ไขท่านก็มาดูว่าใครที่เก่งปัญหาเรื่องนี้มากที่สุดก็เห็นว่ามีนายป๋วยอึ้งภากรนี่นะครับเป็นปรมาจารย์ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แต่นายป๋วยนี่เป็นศัตรูคู่อาฆาตกับจอมพลสฤษดิ์ต่างคนต่างจะฆ่ากันอยู่แล้วนะครับ แต่ท่านทำยังไง ท่านไปหานายป๋วยถึงบ้านนะครับไปบอกนายป๋วยว่าคุณป๋วยคุณกับผมนี่เป็นศัตรูกันมานะคุณก็จะทำร้ายผมผมก็จะทำร้ายคุณเนี่ยแต่ผมมาหาคุณวันนี้ไม่ใช่จอมพลสฤษดิ์ไม่ใช่พลเอกสฤษดิ์มาหาคุณนะผมมาในฐานะประเทศไทย ประเทศเรามีปัญหาอย่างนี้ผมไม่เห็นใครจะแก้ไขปัญหาได้เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นจะแก้ไขปัญหาได้ผมจึงบากหน้ามาขอให้คุณไปช่วยบ้านเมืองไม่ใช่มาช่วยผมนะ และผมจะเชื่อฟังคุณให้ความเคารพคุณและจะช่วยปกป้องคุณในการแก้ไขปัญหาชาติวันขอให้คุณเห็นแก่ประเทศชาติออกมาช่วยแก้ปัญหา นายป๋วยก็ต้องออกมาดูแลปัญหาเศรษฐกิจให้กับจอมพลสฤษดิ์ นึกดูนะครับมันก็เลยได้ยอดคนทางเศรษฐกิจมาแก้ไขปัญหาเอ้าปัญหาด้านคือแปรบ้านเมืองปัญหาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองปัญหาความยุติธรรม ก็ไปเชิญพระยาตะกาลีนิพนธ์ซึ่งเป็นขุนนางตงฉินที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ยอมรับนับถือทั่วไป ขึ้นมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ดูแลกฎบัตรกฎหมายระเบียบแบบแผนและคือแปรบ้านเมืองก็เรียบร้อยไป และบ้านเมืองทะเลาะเบาะแว้งกันมากนะคนทะเลาะกันทั้งชาติ จนเกิดสงครามกับพรรคคอมมิวนิสต์ ก็เห็นว่าจำเป็นต้องสร้างความสามัคคีในชาติ ก็ไปเชิญหลวงวิจิตรวาทการซึ่งมีความชำนาญในเรื่องนี้หลวงวิจิตรก็มาเป็นปลัดสำนักก็มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ก็มาแต่งเพลงเพื่อความสามัคคีในชาติสร้างความสามัคคีในชาติ เพื่อรับมือกับพรรคคอมมิวนิสต์ที่ก่อภัยคุกคามอยู่ทั่วประเทศนั่นแหละครับ คนที่เห็นแก่ชาติเมืองก็ต้องทำอย่างนั้นการตั้งรัฐมนตรีต้องคิดอย่างนั้นคือปัญหามีอะไรต้องหาคนที่มาเหมาะไปหารองเท้ามาใส่กับเท้าที่เหมาะ ไม่ใช่ไปตัดตีนให้เข้ากับรองเท้า เวลานี้นะครับเราตัดตีนให้เข้ากับรองเท้าเพราะเอาปัญหาไปใส่ให้กับคนที่เป็นพรรคพวกเป็นขี้ข้าบริษัทบริวาร มันก็เลยย่ำแย่สิครับ
แล้วคนไทยต้องทนกับคณะรัฐมนตรีอิงสองที่ดูไม่เข้าท่าอย่างนี้ไปเหรอคะ ตลอดไปเหรอคะ
ก็ต้องอยู่กันไปอย่างนี้ระบบเราเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องโทษไอ้พวกร่างรัฐธรรมนูญเราต้องโทษในการระบบการเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าการเลือกตั้งมันเฮงซวยอย่างนี้มันก็ได้นักการเมืองแบบนี้มาประเทศไทยเราก็เป็นแบบนี้ไม่เห็นเลยครับ ทันทีที่มีการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ตรวจพบว่า ในกระทรวงศึกษาเนี่ยมีการเตรียมการโกงขนาดใหญ่นะครับตั้งวงเงินงบประมาณไว้ 40,000 ล้าน ใน 40,000 ล้านเนี่ยจะไปจ้างบริษัทพรรคพวกกันเนี่ย และจะมีการโกงกันถึง 20,000 ล้านรัฐบาลพบการทุจริตนี้เลยสั่งระงับไปแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็มีข้อดีอยู่การปรับครม.เนี่ยนี่ถ้าไม่ปรับครม.นะครับ วันนี้ไอ้40,000 ล้านก็โกงกัน20,000 ล้านมันจะไม่ชิบหายได้ไงประเทศไทย
อาจารย์ไพศาลพูดที่หมายถึงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโอ้โกงกันถึง 20,000 ล้านน่ากลัวมาก คำถามสุดท้าย รัฐบาลชุดนี้เราจะให้เวลาอีกกี่เดือนครับ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆนะครับผมดูเนี่ยเสียงพอแล้วการปรับครม.คราวนี้ก็เอานายสุชาติตันเจริญเข้ามาเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
คนคนนี้ก็จะมาทำงานคู่กับร้อยเอกธรรมนัสได้เพราะพวกนี้เป็นพวกมีไพ่ฝากเป็นพวกที่อยู่เหนือพรรคเป็นพวกที่มีข้ามพรรคทำงานข้ามพรรคมีพวกอยู่ในพรรคการเมืองต่างๆมากนะครับ ก็จะช่วยทำประสานให้เสียงรัฐบาลเนี่ยซึ่งมันปริ่มน้ำอยู่เนี่ยทำให้ไม่ปริ่มและทำให้พอไปประคับประคองกันไปได้ เพราะการที่รัฐบาลจะอยู่ต่อไปเนี่ยผมเชื่อผมไม่ห่วงเสียงในสภาเพราะมีมือดีทำงานอยู่แต่ห่วงว่าความสามารถของรัฐมนตรีและการนำของนายกรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศ ในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงของชาติในการแก้ไขการแตกแยกแตกความสามัคคีและการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตรงนี้สำคัญที่สุด
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ไพศาล พืชมงคลนะครับที่ให้ความรู้ความกระจ่างเรา หลายๆเรื่องเลยนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ไพศาลก็ตบท้ายนะครับบอกว่า มีคุณสุชาติตันเจริญเข้ามาเป็นรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกเพราะฉะนั้นก็หายสงสัยกันแล้วนะครับว่าทำไมอยู่ๆคุณพ่อของมดดำเนี่ยจึงเข้ามาเป็นรัฐมนตรีที่แท้เข้ามาเพื่อที่จะมาประสานจำนวนเสียงในสภานั่นเองก็ถือว่าเคลียร์คัดทุกเรื่องเลยนะครับที่เราจะได้เข้าใจวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกับรายการถามได้จารย์สวัสดีครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความลับเราอะ
โอ๊ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ